น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง รีบท่องให้จำ เงินทองไหลมาเทมา คาถาเรียกเงินเรียกทอง เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย หลวงพ่อทรง วัดศาลาดิน แม้เศรษฐียังการันตีเรื่องโชคลาภ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ พระคาถาเรียกเงินเรียกทอง หลวงพ่อทรง วัดศาลาดิน จังหวัดอ่างทอง หมั่นบูชาด้วยพระคาถานี้ทุกวันเช้าค่ำมิได้ขาด ตักบาตรทำบุญให้ทานเป็นนิจ จะเจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง ลาภผล พูนทวี เงินทองเข้ามาเต็มบ้านเต็มช่อง ข้าวของกินใช้ไม่สิ้นเปลือง ค้าขายมีกำไร จะเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีในไม่ช้านี้แล ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มานิมา มานิมา พรหมานิมา ตังพรหมานิมา จิตตังพรหมานิมา มาจิตตัง พรหมานิมา พรหมาจิตตัง พรหมานิวัง พรหมาจิตตัง พรหมานิสิวัง พรหมาจิตตัง พรหมานิมาอุสิวัง พรหมาจิตตัง พรหมานิมา หมั่นบูชาพระคาถานี้ ทุกวันเช้าค่ำมิให้ขาด จะเกิดโชคลาภเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีในไม่ช้านี้แล พระครูสุภัทรธรรมโสพล หรือหลวงพ่อทรง ชันทโสภี มีนามเดิมว่า ทรง วารีรักษ์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันส ร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพุธ แรม สิบสี่ ค่ำเดือนแปด ณ บ้านม่วงเตี้ย ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง โยมบิดา โยมมารดา ชื่อนายกองและนางจันวารีรักษ์ ครอบครัวประกอบอาชีพค้าขาย ช่วงวัยเยาว์ ท่านเป็นคนใฝ่รู้ในด้านต่างๆเสมอมา ช่วยเหลือครอบครัว ทำมาหากินตลอด และมีจิตใจฝักใฝ่ในทางศาสนา ท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนวัดยางมณี ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง จนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งในสมัยนั้นคนส่วนใหญ่จะจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จึงเป็นการเรียนจบที่สูง สามารถเป็นครูสอนตามโรงเรียนได้ ต่อมาท่านได้เข้ารับราชการเพียงระยะเวลาสั้นๆ โดยยังคงช่วยเหลือครอบครัว หาเลี้ยงชีพ ประกอบกิจการค้าขาย เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ได้เข้าพิธีอุปสมบท เป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ณ พัทธสีมา วัดยางมณี อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง โดยมีพระครูสุกิจวิชาญ หลวงพ่อชวน วัดยางมณี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการสุวรรณ วัดไร่ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการชัว วัดตูม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังอุปสมบท ท่านได้อยู่ปรนนิบัติรับใช้ หลวงพ่อชวนระยะหนึ่ง จากนั้นได้ย้ายไปอยู่จำพรรษาที่วัดไร่ และวัดศาลาดิน เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม และพระธรรมวินัย สามารถสวดปาติโมกข์ได้อย่างคล่องแคล่ว ขณะเดียวกันท่านได้ศึกษาสัพพวิชาอาคม จากหลวงพ่อชวน วัดยางมณี หลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่ หลวงพ่อพัก วัดโบสถ์ หลวงพ่อคำ วัดโพปล่ำ ศึกษาโหราศาสตร์ กับหลวงพ่อเข็ม วัดคอย พระเกจิดังแห่งยุค ซึ่งได้เมตตาถ่ายทอด สัพพวิชาให้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้ท่านได้เรียนวิทยาคมจากตำราโบราณที่รับสืบทอดจากบรรพบุรุษจนเชี่ยวชาญ สามารถเขียนอ่านอักษรขอมได้ หลวงพ่อทรงเคร่งครัดปฏิบัติและชอบการปลีกวิเวก หมั่นฝึกฝนปฏิบัติวิชาอาคมต่างๆที่ได้ร่ำเรียนและได้รับการถ่ายทอดมา จนมีความชำนาญในวิปัสสนากรรมฐาน มีพลังสมาธิญาณอย่างน่าอัศจรรย์ มีเรื่องเล่าขานกันว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงพ่อทรงท่านได้จัดงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถ แล้วจัดสร้างเหรียญเสมาเป็นรูปท่านครึ่งองค์ เพื่อมอบให้สาธุชนเป็นที่ระลึก โดยนิมนต์พระธรรมมุนี หลวงพ่อแพร เขมังกโร วัดพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อมุ้ย พุทธรักขิโต วัดดอนไร่ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี และพระเกจิ ผู้ทรงวิทยาคมรูปอื่นๆมาร่วมนั่งปลุกเสก หลังจากพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมคลายพลังสมาธิญาณและผ่อนคลายอิริยาบถ หลวงพ่อทรงยังคงนั่งนิ่งทรงพลังสมาธิญาณ กระทั่งเหรียญเสมาที่อยู่ในบาตรบินลอยวนไปมา ส่งเสียงกระทบฝาบาตรอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงพ่อมุ้ย พุทธรักขิโตวัดดอนไร่เปรยว่า พอแล้วท่านทรงจะปลุกเสกไปถึงไหน เดี๋ยวเหรียญก็ได้แตกป่นกันหมดพอดี หลวงพ่อทรงจึงผ่อนคลายพลังสมาธิญาณ ต่อมาคณะศิษยานุศิษย์ได้ตั้งสมญานามเหรียญเสมารุ่นนี้ว่ารุ่นเหรียญบินตราบจนปัจจุบัน หลวงพ่อทรงได้รับการยอมรับและศรัทธาของศิษย์ทุกระดับชั้น เชื่อถือกันว่าท่านมีคาถาอาคมทรงพุทธคุณครอบจักรวาล โดยเฉพาะด้านเมตตามหานิยม ความเจริญรุ่งเรือง และด้านมหาอำนาจ ปกป้องภัยสารพัด สิ่งมหัศจรรย์ที่บังเกิดทั้งปวง ศิษยานุศิษย์ต่างประจักษ์ สามารถให้คำตอบได้เป็นอย่างดี วัตถุมงคลที่จัดสร้างขึ้น ล้วนแต่ได้รับความนิยมจากประชาชนทั่วไปอย่างมากมาย เนื่องจากมีพุทธคุณครอบจักรวาล โดดเด่นในหลากหลายด้าน ที่เสาะหากันอยู่ขณะนี้ ได้แก่เหรียญใบเสมา รุ่นเหรียญบิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เหรียญบาทน้ำมนต์ พระกิ่งบาเกง สมเด็จยันพระเจ้าห้าพระองค์เป็นต้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อทรง มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี บังเกิดแก่บรรดาสาธุชน จนท่านได้รับสมญานามจากคณะศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาว่า เป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย ท่านย้ำอยู่เสมอว่าวัตถุมงคลทั้งหลายล้วนเข้มแข็งด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ รวมทั้งท่านจะกล่าวสอนอยู่เสมอว่า การทำใจให้สงบ รู้จักปล่อยวางในสิ่งต่างๆ อย่าไปยึดติดกับสิ่งต่างๆมากเกินไป หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ ระลึกถึงปฏิบัติในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะคำสั่งสอนของท่านเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด หาคำสอนใดมาเปรียบเทียบมิได้เลยทีเดียว และการที่เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้วในชาตินี้ หลวงพ่อทรงพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดศาลาดิน ได้รับการยกย่องว่าเป็นเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้า เป็นที่เลื่องลือไปทั่วภาคกลาง แต่การเข้าไปกราบไหว้ขอพรจากท่านมิใช่เรื่องยากเย็น ทุกคนมีโอกาสเสมอเหมือนกันหมด ไม่มีผู้ใดกีดกัน เพราะท่านเมตตาต่อคนทุกคนไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชัง ท่านมักจะนำวิชาความรู้ด้านวิทยาคมเป็นกุศโลบาย ในการอบรมสั่งสอนศีลธรรมแก่ประชาชนทั่วไป ให้ยึดหลักคำสั่งสอนตามแนวทางพระพุทธศาสนา เป็นวิถีสำคัญในการประพฤติปฏิบัติตน ช่วงทศวรรษที่ผ่านมาถ้ามีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลที่ไหน จะต้องเห็นหลวงพ่อทรง วัดศาลาดิน นั่งปรก ปลุกเสก กับพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัย อย่างไรก็ดีด้วยสังขารคืออนิจจัง เป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ครั้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลวงพ่อทรงมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยหอบ หายใจขาด เนื่องจากมีกิจนิมนต์มาก เมื่อลูกศิษย์เห็นว่าอาการไม่ดี จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ คณะแพทย์ได้ทำการรักษา แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ ในที่สุดเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันพฤหัสบดีที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบ ท่านได้ละสังขารจากไปอย่างสงบด้วยอาการหัวใจล้มเหลว ณ โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ หลังจากเข้ารับการรักษาอาการท่อปัสสาวะอักเสบมาก่อนหน้านี้ สิริอายุรวมได้ แปดสิบสาม ปี แปด เดือน พรรษา หกสิบสี่ ท่ามกลางความเศร้าสลด และความอาลัยเป็นยิ่งนักของบรรดาคณะสงฆ์ คณะศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนทั่วไป หลวงพ่อทรงท่านเป็นพระสงฆ์สุปฏิปันโนอย่างแท้จริง แต่ด้วยสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ ท่านได้ละสังขารตามกฎไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ